ดิฉันนางสาวกันพิชยาศรีปทุมพรนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Mondra Inter Group เรา เป็น เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นสตาร์ทอัพเลยก็ได้นะคะ เพราะเนื่องจากมีการ grow ภายใน ห้า ปีที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ก็คือเราเริ่มต้นจากการเนี่ยเรามีความชื่นชอบในการสกัดจากพืชธรรมชาติเพื่อที่จะดูแลผิวพรรณหรือ ของผู้หญิงเป็นหลักแรกๆนะคะ แต่ตอนหลังก็มันจะกว้างขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็แทบจะอายุก็กว้างขึ้น ซึ่งเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเราทำตัวสารสกัดจากรังไหมเนี่ยนะคะ รังไหมเนี่ยค่ะ ซึ่งจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นที่เลี้ยงหม่อนไหมคือรังนะคะ หรือ cover cocoon ตัวรังเนี่ยจริงๆมันมีหลายจังหวัดแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ด้วยพระปรีชาของสมเด็จท่านแต่ละจังหวัดคนละพันธุ์นะคะ ไม่เหมือนกันเลย และที่เห็นเนี่ยของเรานี่จะเป็นพันธุ์ตัวเล็กๆ ทีนี้การนำมาสกัดโดยวิธีธรรมชาติเนี่ยจนกระทั่งออกมาเป็นสกินแคร์สำหรับผิวหน้าผิวตัวก็คือภาษาบ้านๆก็คือครีมรังไหม แต่ถ้าภาษาอินเตอร์ที่เราใช้คือ Cocoon ค่ะ เรามีความชื่นชอบมาก่อนหน้านี้ แม้กระทั่งเราเคยเขียนขอทุน เอส เอ็ม อี Bank ที่เขาทำเรื่องพัฒนาสตาร์ทอัพมาค่ะ เราเคยได้ทุนก้อนแรกจาก เอส เอ็ม อี Bank อ่ะ หนึ่งแสนบาท อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ประกอบการใหม่ที่ต้องล้มลุกคลุกคลานนะคะ แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้ค่ะ ขณะนี้กำลังทำโรงงานเข้าสู่ จี เอ็ม พี แล้วก็เป็นสินค้าที่ได้รับคัดเลือก เป็นบริษัทที่ได้รับคัดเลือกจากบว แล้วก็ Exim Bank ธกส เพื่อเข้าไป เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศที่มีการ Request สินค้า บี ซี จี ของประเทศไทยค่ะ ในเร็วๆนี้ค่ะ ประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ หลักๆนี่นะคะก็คือกลุ่มกลุ่มที่รักสุขภาพมาเลยค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยก็คือแทบไม่ได้โฆษณาคือถ้าเราออกโชว์สินค้าตามตามงานปกติเมื่อก่อนเนาะเขาเรียกงาน exhibition อะไรเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้ present มากเนื่องจากเราทำการโฆษณาบน packaging แล้ว เราก็จะขายง่าย และกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือ สำหรับกลุ่มผู้ที่นำไปจำหน่ายต่อหรือค้าส่งรายย่อยค่ะ ตามชุมชนก็มีรางวัลเนาะค่ะ ก็คือตัวนี้จะวัดจากยอดขายอย่างรางวัลของศูนย์ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือเรียกว่าสสวนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเขาเรียก Provincial Award ก็คือเป็นระดับของจังหวัดก็คือหนึ่งปีจะได้หนึ่ง หนึ่งท่านนะคะ แล้วก็รางวัลของสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี เนี่ยในด้านการ development ช่วยเหลือสังคมของ เอส เอ็ม อี อะค่ะ แล้วก็เป็นทั้งนวัตกรรมใหม่ๆที่ตอบสนอง บี ซี จี ที่เราชนะรางวัลมาก็คือเป็นร่วมโครงการของสวทช และธกส ซึ่งตั้งหน่วยงานพัฒนา เอส เอ็ม อี ขึ้นมาค่ะ ล่าสุดเราเรามีได้รับจากท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับต้นกล้าทูโกรค่ะ ต้นกล้าทูโกรนี้ก็จะเป็นก็คือช่วยเหลือชุมชนตั้งแต่การนำพืชขึ้นมาก็คือง่ายๆคือ local to global แล้วก็โครงการของส่งเสริมอุตสาหกรรมตัวนี้ก็คือของจุฬาลงกรณ์ด้วยค่ะ ก็เกี่ยวกับเรื่องอโกรเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะคะ ค่ะ เราก็มีเพจ Facebook นะคะ ก็ใช้ง่ายๆค่ะจำชื่อแบรนด์เราเลยค่ะมนดามุกดาหาร แล้วก็มีมีชื่อชื่อแบรนด์ที่สองที่เปิดตัวออกมาก็ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเพจชื่อโมโคนี่ อันนี้เปิดตัวแบรนด์ต่อมาคือโมโคนี่นะคะ จะมีสองแบรนด์เพราะว่าเราเริ่มจะแบ่งกลุ่มกัน แล้วก็จะมี ดับเบิลยู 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 เอ็ม โอ เอ็น ดี อาร์ เอ มนดาเนเชอรัล ค่ะ อันนี้ก็จะ search เจอ แล้วก็รวมถึงเราจะอยู่ในเว็บของ Digital โอ ท็อป อันนี้ก็สามารถ search ได้เลยนะคะ เพราะสุดท้ายก็จะฝากครีมรังไหม แล้วก็เซรั่มอะค่ะ เซรั่มรังไหมตัวนี้คือเบาบางมากๆนะคะ สามารถซึมเข้าได้เลย อันนี้กล้าพิสูจน์เลยค่ะ